รีวิวคาตาคุริ7ดาวเวล175ภายใน1นาที ก่อนไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่คาตาคุริด้วยเพราะว่าตาแกแดงแล้วเนี่ยเช็ดเก้เข้ามาเริ่มต้นมีแขนโมจิข้างๆด้วยโคตรเท่และเข้ามาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 10,000 วงเริ่มต้นก็จะประมาณนี้และ skill แรกของคาตาคุริก็จะประมาณนี้เลยโอ้โหติด slow ตั้งแต่ขั้นแรกเลยโคตรเท่ และ skill ที่2จะมาตอน3ขีดประมาณนี้เลย skill ที่3จะมาตอนขั้นสุดท้ายประมาณนี้เลย โอ้โห นานไปปะเนี่ย สรุปก็คือคาตาคุริจะ damage 288,000 ทำ damage ทุก 6 วิและวง 50 AOE ทั้งวงด้วย และนี่คือ stat ที่มี blue buff ให้ damage คาตาคุริจะอยู่ที่ 1M ทำ damage ทุก 6 วิและวง 60 ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมไปใช้บริการเติม Robux ไก่ตันกด game pass ที่มา